ก็หลายมื้อแฮงแล้วเนาะจ้าที่ปุ๋ยบ่ได้มาเถียงนาน้อยหลังนี้เลยนะคะบ่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งเลยจ้าว่าเฮ็ดไปฮอดไสแล้วนะคะมื้อนี้ค่ะปุ๋ยจะมาทำความสะอาดบริเวณรอบๆเถียงนาน้อยเฮานะคะให้มันโล่งแล้วก็สำบายตาขึ้นเนาะค่ะเนื่องจากว่าบริเวณรอบๆเถียงนาน้อยของเฮานะคะมีหญ้าเกิดขึ้นมาเนาะค่ะแล้วก็ยาวแฮงแล้วนะคะปุ๋ยก็เลยว่าปุ๋ยจะมาเกี่ยวหญ้าค่ะหลังจากที่รู้สึกผิดหวังจากสวนบักแตงโมของเฮาเนาะจ้าทุกคนปุ๋ยก็แบบว่าเป็นแบบซึมๆไปอยู่เคิงมื้อเลยก็ว่าได้นะคะแต่ก็บ่เป็นหยังค่ะลุกขึ้นสู้ใหม่นะคะอีหยังที่เฮาบ่สามารถที่จะแบบว่าเฮ็ดให้มันประสบความสำเร็จได้เฮาก็บ่ควรที่จะไปคาดหวังมันเนาะค่ะก็ดีส่ำใดแล้วเนาะจ้าที่เฮาบ่ได้ลงทุนไปหลายกว่าหันนะคะในทุกๆบทเรียนเนาะค่ะมันจะมีราคาที่ต้องจ่ายเสมอเลยนะคะมื้อนี้ค่ะปุ๋ยก็เลยจะมาพักผ่อนค่ะอยู่เถียงนาน้อยของปุ๋ยนั่นเองนะคะการพักผ่อนของปุ๋ยก็คือการเฮ็ดเวียกค่ะทุกคนเฮ็ดเวียกหลายๆนะคะมันจะได้ลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนาะค่ะมื้อนี้คุณยายก็เอาอาหารมาให้ป้านำค่ะป้าหัวอาหารกินบ่เคยพอเลยนะคะได้ยินเสียงคนย่างมายามใดเสียงคนเว้ากันยามใดป้าก็จะแล่นมาหุมกันค่ะมาออกันถานะคะว่าสิได้กินอาหารเนาะจ้าเนื่องจากว่าปุ๋ยมาเฮ็ดเถียงนาน้อยอยู่ขอบคูสาเนาะจ้าก็จะมีพวกหญ้าพวกหญ้าคาเนาะจ้าที่มันเกิดก่อนอยู่แล้วนะคะมีผู้ใดที่แบบว่าฮู้วิธีการกำจัดหญ้าคาแนะนำปุ๋ยมาแน่จ้านี่ปุ๋ยว่าปุ๋ยจะเกี่ยวออกแล้วก็จะใช้วิธีการขุดเอาเหงาเขาออกเนาะจ้าทุกคนแต่ก็บ่ฮู้ว่าจะสามารถขุดออกมาได้น้อยได้หลายปานใดเนาะจ้าตั้งใจว่าบริเวณขอบๆหิมคูสาจะปลูกดอกไม้ค่ะเพื่อเพิ่มความสวยงามตั้งใจจะให้หม้องนี้เป็นจุดพักผ่อนเนาะค่ะแต่อาจจะมีปลูกผักสวนครัวไว้แซมๆบ้างเนาะจ้าเพื่อที่ว่าบัดลางเทื่อเนาะจ้าเฮาอยากจะมาถ่ายคลิปเฮ็ดกับข้าวกินอยู่เถียงนาน้อยเฮานะคะเฮาจะได้มีผักสวนครัวเอาไว้ถ้าเก็บใส่แกงใส่กับข้าวนู่นนี่นั่นหลายคนก็คงจะสงสัยเนาะจ้าว่าบ่เห็นปุ๋ยเฮ็ดคลิปเถียงนาน้อยต่อเฮ็ดแล้วละบ่ก็ยังเหลือหน้าต่างเนาะจ้าแล้วก็ทางด้านหลังฝั่งทางสระน้ำนะคะยังคิดบ่ทันได้ออกเนาะจ้าว่าตกลงกับเจ้าของบ่ทันได้พร้อมเนาะจ้าว่าสิเฮ็ดไปจังใดใจหนึ่งก็อยากจะต่อระเบียงเพิ่มออกไปอีกจักน้อยเนาะจ้าทางด้านหลังพอได้เบิ่งป้านะคะใจหนึ่งก็บ่อยากเฮ็ดเนาะจ้าเพราะว่ามดมันหลายนะคะแฮงแต่มีหลายเสาแฮงแต่ดูแลยากจ้าบริเวณหญ้าคาหม่องที่คุณยายยืนอยู่นั่นปุ๋ยก็จะเกี่ยวไว้จ้าเกี่ยวไว้ถ้าบัดเทื่อเฮาได้ไผ่หญ้าเนาะค่ะมีแนวจะเฮ็ดต่ออีกอยู่ใจหนึ่งก็อยากจะเฮ็ดเป็นมุมพักผ่อนเพิ่มเนาะจ้าอยากจะขุดเสาเพิ่มอีกจักสองเสานะคะเอาไว้บริเวณหิมๆขอบคูสาฝั่งทางทุ่งนาฝั่งทางนี้เนาะจ้าเสร็จแล้วนะคะก็เฮ็ดเป็นหลังคาน้อยๆนะคะเอาอูมาผูกจังซี่นะใจหนึ่งก็อยากจะเฮ็ดเป็นครัวแบบมินิเนาะจ้าเอาไว้ถ้าแบบว่าถ่ายคลิปเฮ็ดกับข้าวสู่ทุกคนได้เบิ่งนะคะแนมไปทางใดก็เห็นตั้งแต่ทุ่งไร่ทุ่งนาจังซี่นะจ้าคือสิสำบายตาคักบัดที่นี่เนาะจ้าครัวที่ปุ๋ยอยากจะเฮ็ดนั่นเนาะค่ะก็อาจจะเฮ็ดเป็นเคาน์เตอร์บาร์ขึ้นมาเนาะจ้าแล้วก็เฮ็ดเป็นหลังคาขึ้นมาเนาะจ้าพอได้กันฝนแน่ ต้นเหตุของการที่คิดว่าอยากจะเฮ็ดครัวนั่นบ่จ้าก็คือแบบว่าอยากจะเฮ็ดเป็นเตาอบพิซซ่าที่เป็นเตาอบแบบเตาดินนั่นนะเนื่องจากว่าช่วงนี้ปุ๋ยน่ะคิดอยากจะกินพิซซ่าค่ะทุกคนก็เลยคิดไอเดียออกค่ะว่าควรที่จะเฮ็ดเตาอบพิซซ่าไว้นำเพราะว่าแป้งพิซซ่าเฮาก็พอจะเฮ็ดเป็นอยู่เนาะจ้าช่วงนึงปุ๋ยก็ได้ขายพิซซ่าอยู่เด้คิดว่าถ้าเฮามีแผนที่จะเฮ็ดตอนนี้เนาะจ้าเฮาทยอยเฮ็ดไปนำเรื่อยๆซ้ำสิฮอดหน้าหนาวนะคะเตาอบพิซซ่าของเฮาน่าจะได้ใช้งานอยู่จ้าบางคนก็สิว่าป๊าดซ้ำสิได้กินพิซซ่าฮอดหน้าหนาวพุ่นบ่สาวปุ๋ยพัดสิว่าเนาะจ้าตอนนี้ปุ๋ยก็แค่คิดซื่อๆล่ะค่ะทุกคนยังบ่ทันได้ฮู้เลยนะคะว่าสิได้เฮ็ดบ่ในสถานการณ์จริงที่เฮาจะเฮ็ดออกมามันอาจจะบ่เป็นอย่างที่คิดก็ได้เนาะจ้ามื้อนี้พ่อว่าตั้งแต่ถ่ายคลิปเสร็จแล้วปุ๋ยก็นั่งพากย์เสียงอยู่เถียงนาน้อยนี่เลยเด้อจ้าก็จะได้ยินเสียงเขียดเสียงอันนี้ฮ้องแทรกเข้ามานะคะหญ้าคาที่ปุ๋ยเกี่ยวไว้แล้วเนาะจ้าอันใดที่มันยาวๆเป็นตาเอานะคะปุ๋ยก็จะเอามาตากไว้เนาะจ้า พอเกี่ยวหญ้าออกเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะจ้าก็จะโล่งแบบที่ทุกคนเห็นเลยนะคะสบายตาบักอย่างคักจ้าบัดที่นี่เถียงน้อยเฮาปุ๋ยก็จะเก็บพวกเศษไม้ออกเนาะจ้าอันใดที่มันบ่สวยนะคะที่มันแบบว่าบ่เป็นตาเอาปุ๋ยก็จะบ่เอาเด้อจ้าหญ้าก็ได้นะคะจะเก็บไปกองๆกันไว้เนาะจ้ารอเขาแห้งนะคะเสร็จแล้วเฮาจั่งสิจุดไฟสุมค่ะ เคลียร์พื้นที่เสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะจ้ากำลังว่าจะย่างมาถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนเบิ่งบักหลาน้อยเฮาแล่นตุบตับตุบตับมาแล้วจ้าบ่เคยย่างจักเทื่อนะคะแล่นตลอดข้าวงานนี้เริ่มเหลืองแล้วเนาะจ้าเนื่องจากว่าปีนี้เฮาบ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยรองพื้นนะคะใส่ปุ๋ยไปแล้วเด้นี่จ้ารอบนึงเริ่มเหลืองอีกแล้วนะคะฝนก็แห้งตั้งแต่บ่ตกอยู่เนาะจ้า บรรยากาศเถียงนาน้อยเฮาหลังจากที่เกี่ยวหญ้าออกค่ะทุกคนแป้นเอิดเติดจ้าเดี๋ยวมื้ออื่นเฮาจะเอาจอบมาเนาะจ้าจะเอามาขุดหากหญ้าคาออกเนาะจ้าเสร็จแล้วเฮาจะได้ปลูกดอกไม้ใส่เข้าไปนะคะเพื่อเพิ่นเป็นเนาะค่ะจะได้เพิ่มสีสันให้เถียงนาน้อยของเฮาเกี่ยวหญ้าคาซื่อๆก็เมื่อยแล้วล่ะจ้ามื้อนี้นะคะเหงื่อออกดีคักขนาดเลยนะคะเป็นช่วงเวลาที่เฮ็ดเวียกได้ม่วนที่สุดนั่นก็คือช่วงสี่โมงแลงเป็นต้นไปเนาะจ้าหลายๆคนอยากจะกลับมาใช้ชีวิตอยู่บ้านเนาะจ้าเพราะว่าเห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วมันรู้สึกมีแฮงใจอีหลีเด้บางคนติดตามปุ๋ยมาตั้งแต่ปุ๋ยสร้างเถียงนาน้อยหลังเก่าพุ่นเด้อจ้าหลังบ้านไม้ไผ่อีกหลังนึงนะคะหลังนั้นเฮาเทพื้นซีเมนต์เนาะจ้าหลังนี้นะคะปุ๋ยก็จะแยกออกมาอีกค่ะเอาไว้เป็นมุมพักผ่อนพอเฮ็ดไปเฮ็ดมามันจะกลายเป็นบ้านหลังน้อยๆที่เฮาสามารถนอนได้อีหลีเนาะจ้าจะเหลือแค่ใส่หน้าต่างแล้วก็จะเฮ็ดผนังด้านหลังแค่นั้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าแค่นั้นก็นอนได้แล้วเด้ปุ๋ยว่าพอเฮ็ดให้มันเป็นมุมพักผ่อนมันก็สามารถพักผ่อนได้อีหลีเด้อจ้าบางมื้อคุณยายก็จะมานอนหลับอยู่นี่นะคะเป็นนอนตอนกลางเว้นเนาะจ้าพักผ่อนเงียบสงบบ่มีผู้ใดมาวุ่นวายในอนาคตก็บ่ทันฮู้อยู่นะคะว่าบริเวณรอบๆเถียงนาน้อยหลังนี้เนาะจ้าจะมีอีหยังเปลี่ยนแปลงไปแน่อาจจะมีพืชผักสวนครัวเพิ่มเข้ามาเนาะจ้ากลายเป็นเถียงนาหลังนึงที่สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้อีหลีมีผักสวนครัวให้เก็บกินเอาไว้ถ้าเฮ็ดกับข้าวกับน้ำนอนตื่นมายามมื้อเช้าเนาะจ้ามีหม้อต้มกาแฟจังซี้นะจ้าทุกคนปุ๋ยว่าน่าจะเข้ากันกับบรรยากาศหน้าหนาวเนาะจ้า จิบกาแฟอุ่นๆจั่งซี้นะค่ะ เพียงแค่คิดเล่นๆแค่นี้ก็มีความสุขแฮงบักอย่างคักละเด้อจ้ะทุกคน มื้ออื่นเราจะลงมืออย่างจริงจังแล้วเนาะจ้ะ เราจะปลูกดอกไม้ไว้บริเวณรอบๆนะคะ ตามคันนาปุ๋ยอาจจะบ่ได้ปลูกเด้อจ้ะ เนื่องจากว่ามีตั้งแต่หญ้าคานะคะ เราบ่สามารถจะขุดคันนาได้จ้ะ เดี๋ยวคันแทสิขาด เอาบริเวณรอบๆข้างเถียงนาเฮาบริเวณคูสานี่ซะก่อนเนาะจ้ะ ก็เดี๋ยวจังมาติดตามเบิ่งกันเนาะจ้ะว่าปุ๋ยจะเฮ็ดไปแนวทางใดนะคะ สำหรับคลิปนี้ปุ๋ยขอลาทุกคนไปก่อนเด้อจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ปุ๋ยในการเฮ็ดคลิปต่อไปนำนะคะ สวัสดีค่ะ